สวัสดีค่ะ นี่คือต้นแคนะคะ ต้นแคนะคะมีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศอินเดียค่ะ เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กถึงขนาดกลางนะคะ มีความสูงประมาณ 3-10 เมตรค่ะ เป็นไม้เนื้ออ่อนนะคะ ปลูกได้ทุกพื้นที่ของประเทศไทยค่ะ มีอายุต้นราวๆ 20 ปีนะคะ ถ้าเก็บกินใบบ่อยๆนะคะ จะทำให้อายุของต้นสั้นลงค่ะ วิธีการขยายพันธุ์นะคะของต้นแคค่ะ จะใช้วิธีการเพาะเมล็ดนะคะ ดอกแคนะคะจะออกดอกเป็นช่อค่ะ แต่ละช่อนะคะจะมีดอกประมาณ 2-4 ดอกค่ะ ดอกมีกลิ่นหอมนะคะ กลีบมีหลายชั้นค่ะ ต้นแคนะคะ ทานได้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนยอด และก็ส่วนของดอกค่ะ การนำดอกแคมาทำอาหารนะคะ ถ้าท่านไหนนะคะไม่ชอบรสชาติความขมค่ะ ต้องเด็ดเกสรที่เป็นสีเหลืองออกนะคะ ถ้าชอบขมค่ะก็ไม่ต้องเอาออกนะคะ ดอกแคนะคะสามารถนำมาประกอบอาหารได้หลายเมนูเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแกงส้มดอกแคนะคะ ดอกแคลวกค่ะ กินกับน้ำพริกนะคะ ดอกแคใส่ในแกงอ่อมค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ไม่นิยมรับประทานดอกแคสดนะคะ เพราะว่าดอกแคมีรสเฝื่อนค่ะ การลวกดอกแคก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ ประมาณ 1 นาทีนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ